ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็สิมาซ่อมผักหวานครับผักหวานที่ใดมันบ่ทันเกิดนะครับ พอดีได้เม็ดผักหวานมา ประมาณสองร้อยเม็ดนี่แหละ นะครับ แต่มันเกิดอยู่แต่ว่ามัน ต้นตายก็มีนะครับก็เลยได้เม็ดมาครับ พอดีก็สิเอามาซ่อม นี่ครับวิธีการปลูกผักหวาน อุปกรณ์ก็จะมีเหล็กแหลม เหล็กแหลมมันนึงนะครับ เหล็กแหลมยาวพอประมาณสามสิบเซนติเมตรก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ครับ ครับเมล็ดผักหวานที่เอาเนื้อเยื่อออกแล้วครับ มาเบิ่งครับ เอออันนี้เริ่มบอกครับแต่ผู้ใดที่ได้เมล็ดผักหวานที่เอามาจากต้นเองนะครับเด้อพี่น้อง มันมันก็จะเป็นหน่วยมีเนื้อนะครับ เนื้อแล้วก็เปลือกสีเหลืองๆก็ต้องเอาเนื้อ เนื้อส่วนนั้นออกให้เบิดก่อนครับเอาออกให้เบิดเลย แล้วก็เนื้อเยื่อตัวเหลืองๆนั่น ถูออกให้เบิดเลยครับ แล้วก็ตากในที่ร่มประมาณสองคืนเด้อพี่น้อง ตากประมาณสองคืน แต่วันนี้ก็ก้อนเขียวมาปลูกนี่ก็ แช่น้ำประมาณจัก ครึ่งมื้อครับครึ่งวันหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ถ้าว่าเราเร่งรีบที่จะปลูกนะครับเนาะ อันนี้ผมก็ได้มาแล้วก็พร้อมที่จะปลูกนะครับเนาะเพราะว่านี่เป็นการปลูกในป่าเลยนะอาศัยน้ำฝนเอาเพราะว่าฝนก็เริ่มลงแล้วแม่นบ่ล่ะ ก็สิปลูกเลย เนี่ยบ่ได้เพาะในถุงนะครับ วิธีปลูกก็ง่ายๆครับมาเบิ่งครับ เหล็กแหลมนี่สำคัญเด้อพี่น้องสำคัญ เหล็กแหลม เอาแท่งดินลงไปก่อนครับพี่น้อง แท่งดินลงไปน้ำร่องก่อน ให้มันเป็นรูก่อนเพราะว่าผักหวานนี่เขาจะเป็น รากแก้วเขามันจะยาวแห้ง ก็ชอบก็ชอบอยู่ป่าลำไรครับ ที่มีต้นไม้เป็นองค์ประกอบ เพราะว่าผักหวานนี่เป็นพืชที่ เรียกว่าเป็นกาฝากใต้ดินเห็นปะ รากเขานี่มันจะอาศัย อาศัยกินกับรากต้นไม้ชนิดอื่นเขาถึงจะอยู่รอดได้ครับ ถ้าปลูกแต่ผักหวานอย่างเดียวบ่รอดครับ เนี่ยแท่งหลุมได้ก็ ใส่ไร่นอนแบบนี้เลยครับเนี่ย กดลงไปครับเนี่ย กดลงไปเลยเด้อครับเนี่ย กดลงไปประมาณครึ่งเมล็ดของผักหวานนะครับ เนี่ยมันก็จะพอให้มันมองเห็นแบบ อย่าอย่าให้มันมิดนะให้มันเห็นแบบ จักหน่อยนะครับ แล้วก็ใบไม้แถวๆนี่แหละปกลงไป ปกไปครับพี่น้อง แค่นี้ครับง่ายๆก็เบิ่งอีกหลุมหนึงครับ ถ้ามันบ่ยากดอก แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจพืชนำว่า พืชชนิดใดมัน ปลูกแบบใด เนี่ยครับแทงลงไป อันนี้ก็ดีอยู่ครับดินแทงง่ายอยู่ ปกติก็รดน้ำตามแหล้วครับถ้า เพื่อความมั่นใจแต่ว่านี่ก็ฝนคือสิมาอยู่ ตั้งเข้าก็จะมาอยู่ ใส่น้ำฝนเอาครับมันเข้าฤดูฝนแล้ว ครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆกล้องซูมมาเลย อ่า จะได้เห็นกันชัดๆนะครับแท่งเข้าไป ตึ๊บตึ๊บ มันก็จะเป็นลูกครับ น้ำรองให้เขาก่อน แล้วก็เมล็ดผักหวาน วางลายนอนครับแนวนอนกดลงไปเลยครับ เวลาเขาเกิดนะครับรากเขาก็จะแทงลงไปตามลูกก่อนเลย นะครับ ผักหวานจะออกรากลงไปใต้ดินก่อนถึงจะกลายมาเป็นใบครับ อันนี้คือ คือผักหวานเด้อลักษณะการเกิดของผักหวาน นะครับ คลิปนี้ก็ให้ความเข้าใจส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวก็สิ ปลูกให้มันแล้วก่อนฝนคือสิมาแล้ว เฝ้าปลูกกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ